ครับวันนี้ ช่างชาติของทาก็ได้ ซ่อมเบรกรถหน้ายาวรุ่นโตโยต้า นี่ครับดูครับดูชมครับ ทำเบรกทั้งหมดเลยสี่ล้อ รถเขาต่อไว้เป็นลากรถเกี่ยวรถแมคโครครับ ทำเบรก กำลังเลื้อยอยู่ครับนี่เห็นไหมครับกำลังทำอยู่ นี่ครับเป็นไงครับรถรุ่นนี้
ยี่สิบปีแล้ว
เออ ถ้าซื้อหวยก็อาจจะถูกนะครับ
ป้ายทะเบียนไม่มี
รุ่นนี้
ป้ายไม่มี
รุ่นนี้ถ้าซื้อหวยอาจจะถูกนะครับ ติดตาม ช่วงต่อไปนะครับกำลังเลยทำเบรกอยู่
เครื่องยังติดดีโชะโชะไง
โอ้เครื่องยังแรงครับเครื่องเป็นอีซูหก พี บี
อืม
เป็นเครื่องเป็นเครื่องค่อนข้างใหม่แล้วครับนี่เป็นไงครับเป็นไง นี่เห็นไหมครับภูมิใจไหมครับเจอรถรุ่นนี้เข้าไป สุดยอด นี่สุดยอดเห็นไหม นานๆเจอครับรถรุ่นนี้
ยกเครื่องลงแล้วก็แกะ
โอ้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 
เอาล